สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับ เกี่ยวกับเจ้าตัว AirPods Max นะครับ คือณตอนถึงตอนนี้เนี่ยผมใช้งานมาประมาณ หก วันแล้วนะครับ จุดไหนที่ผมชอบและไม่ชอบเนี่ย ตรงไหนมันเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังกันทีเดียวเลยนะครับ เริ่มจากตัวเคสก่อนแล้วกันนะครับ คือตัวเคสเนี่ย มันเป็นวัสดุแบบเดียวกับ Smart Keyboard นะครับบน iPad นะครับ คือผมไม่ชอบวัสดุแบบนี้เลยนะครับ คือจากที่ใช้งานมาเนี่ย พอเราใช้งานไปสักแบบ ห้าเดือน สิบ เดือนอะไรประมาณนี้นะครับ ตัววัสดุมันนะมันจะเริ่มยุ่ยเริ่มเน่าเริ่มเปื่อยนะครับ โดยเฉพาะพวกขอบๆเนี่ยมันจะเริ่มไปแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่า คือหูฟังเนี่ยมึงทำมาตั้งแบบราคาแบบ สองหมื่น แล้วอ่ะ มึงทำเคสที่แบบเป็นหนังหรือเป็นเป็นผ้าก็ได้เป็นผ้าไนล่อนหรืออะไรก็แล้ว แล้วแต่เนี่ย มันยังรู้สึกน่าจะดีกว่านี้อ่ะนะครับ อันนี้คือรู้สึกว่าไม่ชอบกับวัสดุแบบนี้เลย คือแบบขอร้องเถอะ <laughs> เปลี่ยนเถอะนะ เฮ้ยหรือไม่ก็ทำเป็นเคสดังมาขายก็ได้อ่ะ เฮ้ยเซ็งนะครับเอ่อจุดที่สองเนี่ยก็คือจุดที่ว่าตัวเคสเนี่ยมันมันหุ้มปิดตัวหูฟังเนี่ยไม่หมดนะครับ มันค่อนข้างโป๊เปื่อยนะครับ เอ่ออย่างเช่นตรงนี้นะครับ มันมีปุ่ม Digital Crown กับปุ่มกดตรงนี้นะครับ ผมรู้สึกว่า คือ มันเห็นแล้วมันหงุดหงิดนิดนึงอ่ะมันแบบมันไม่ได้ปิดอ่ะแล้วพอเวลาเราใส่ในกระเป๋าเนี่ย มันไปโดนของอย่างอื่น มันก็มีโอกาสเกิดรอยหรือแบบอ่ะหรือบางทีแบบของกระแทกโดนปุ่มเนี้ยแล้วปุ่มพังอ่ะ ก็ต้องไปเคลมอีก หรือถ้ามันหมดประกันแล้ว ก็ซวยเลยนะครับ จุดสุดท้ายที่จะพูดถึงเกี่ยวกับตัวเคสนะครับ คือเมื่อเวลาเราใช้งานเนี่ย เราก็ต้องเปิดฝานี้ออกมานะครับ แล้วเราก็ดึงหูฟังออกมา แต่เมื่อเวลาเราดึงออกมาแล้วมันจะเกิดสิ่งนี้ครับ <laughs> คือตัวหูฟังเนี่ยพอเวลาดึงออกมาแล้วเนี่ย ไอ้ตรงตัวหูฟังข้างล่างเนี่ยมันจะเคาะกันนะครับ ซึ่งมันแบบ อืม ก็เข้าใจนะมันเป็นหลักธรรมชาตินะเวลาดึงออกมา ตัวหูฟังมันก็จะแบบ มันก็จะมีการขยับนิดนึงอ่ะ มันก็กระแทกกันอ่ะ แต่จากที่ผมใช้มานะครับ เคาะกันก็ค่อนข้างเยอะนะครับ มันก็ยังไม่เกิดรอยบุบหรือเป็นรอยขนแมวอะไรเกิดขึ้นนะ ก็จากที่ที่ดูก็ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ อ่ะ นี่คือคือจุดที่รู้สึกว่ามันไม่โอเคกับเคสของมันเลยนะครับ กับการออกแบบในจุดนี้นะครับ เรามาพูดถึงเรื่องของตัวหูฟังกันบ้างนะครับ ภายนอกมันเนี่ยนะครับ จากที่ผมใช้งานมาเนี่ย คือถามว่าตัวหูฟังหนักไหมหนักนะครับ แต่จากที่ใช้งานมาความหนักของมันเนี่ยมันไม่มีผลกับตัวผมเองเลยนะครับ เอาพูดถึงเรื่องของการใส่ก่อนแล้วกันนะ คือผมลองใส่แบบดูหนังจบหนึ่งเรื่องอะนะครับ ก็สองชั่วโมงกว่าๆเกือบเกือบสามชั่วโมงนะครับ เออในจุดนี้เนี่ยผมไม่มีปัญหาเรื่องของเอ่อเจ็บตัวใบหูนะครับ เพราะว่าตัว ear cup มันใส่ครอบพอดีหูเลย แล้วก็ในส่วนของขาแว่นนะครับ มันไม่มันไม่ไม่กดมันไม่ไปกดแน่นจนแบบรู้สึกว่าขาแว่นมันบีบหัวเราจนเจ็บนะครับ แล้วก็ไอ้เรื่องของส่วนหัวบนนะครับ ตัวก้านส่วนนี้มันไม่ได้หนักถึงขั้นแบบดึงแล้วมันแบบ เอ่อเหมือนหูฟังบางตัวที่แบบใส่แล้วแบบทั้งร้อนด้วยแล้วก็ เอ่อทั้งรู้สึกว่ามันหนักๆตรงนี้นะครับ อันนี้ผมไม่เป็นเลยนะครับ จากที่ผมใช้งานมา ตรงผ้าตรงนี้เนี่ยมันมันระบายอากาศได้ดี มันไม่ร้อนมันไม่อึดอัดเท่าไหร่นะครับเอ่อต้องบอกว่าอาจจะด้วยช่วงนี้อากาศมันค่อนข้างเย็นนะไอ้ช่วงที่เราเดินทางบนด้วย บี ที เอส หรือแบบเดินทางข้างนอกเนี่ย เหงื่อผมออกค่อนข้างน้อย ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่เหนอะหนะไม่อึดอัดสักเท่าไหร่ในจุดนี้นะ เพราะว่าตัวผมเองผมเป็นคนค่อนข้างขี้ร้อนนะครับ แล้วก็จากที่ใช้หูฟังมาก็ ใช้งานมาก็ไม่รู้สึกว่ามันร้อนหรือแบบ คือมีเหงื่อออกบ้าง แต่ก็ไม่ถึงกับขั้นแบบ เอ่อถ้าเปรียบเทียบกับเวลาใช้กับหูหูฟังที่เป็น ear cup ที่เป็นหนังเนี่ย ตัวนั้นมันจะแบบโอ้โหถอดออกมานี่ชุ่มเลยนะครับ อันนี้คือจุดที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยโอเคอยู่นะครับ จากการใช้งานเนี่ยตัวภายนอกมันเนี่ย ผมว่าก็โดยรวมเนี่ยคือเรื่องของน้ำหนักเนี่ยมันไม่ไม่มีผลการใช้งานนะครับ ส่วนเรื่องของตัวปุ่มเนี่ยนะครับ บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันเป็นปุ่มเนี่ยทำไมมันไม่ไม่เป็นแบบอ่าเป็นแบบ sensitive touch แบบเป็นแบบสไลด์หรือแบบอะไรแบบเหมือนบอสหรืออะไรพวกนี้นะครับ คือจากที่ผมเคยใช้งานอ่าลองใช้งานแบบพวกยี่ห้ออื่นตัวอื่นมานะเออเป็นแบบปุ่มปุ่มกดเนี่ยผมรู้สึกโอเคกว่า มันรู้สึก ชัวร์กว่าในกับกับการในการกดสั่งงานนะครับไอ้พวกที่แบบเป็น touch แบบอ่าสไลด์ไปหรือแบบกับลูบขึ้นลูบลงอะไรทั้งหลายเนี่ย โอกาสที่สั่งงานแล้วมันมันแบบมันผิดพลาดเนี่ยมันมันมีค่อนข้างสูงนะครับ จากที่ผมเคยใช้งานมานะ คือพอมันเป็นปุ่มเนี่ย ผมรู้สึกว่าเอ้ยพอใช้งานเนี่ยมันมันสั่งงานง่ายกว่า มันแม่นยำกว่า ตัวปุ่มนี้นะครับมันก็คือเป็นปุ่มที่เข้าออกโหมด เรื่องของ noise cancellation นะครับ หรือว่าจะเป็นการสลับเข้าโหมด transparency mode นะครับ ส่วนปุ่มปุ่มถัดมานะครับ ที่จะพูดถึงก็คือปุ่ม Digital Crown นะครับปุ่ม Digital Crown เนี่ยตัวนี้เนี่ยปุ่มมัน มันใช้งานค่อนข้างง่ายนะ คือมันด้วยความที่มันปรับลดเพิ่มลดเสียงได้ด้วยนะครับ หมุน เข้าหมุนออกก็เป็นการเพิ่มลดเสียง ใครชอบแบบหมุนเข้าแล้วลดเสียงหมุนออกแล้วลดเสียงไปตั้งใน setting ของในในตัว AirPods ได้นะครับ แล้วก็เรื่องของการกดรับสายกดเร่งเพลง กดสั่งหยุดเพลง หรือกดเลื่อนเป็นเพลงถัดไปกดง่ายๆเลยครับ มันจะมีกดแบบ สาม แบบคือกด หนึ่ง ครั้ง กด สอง ครั้ง กด สาม ครั้งนะครับ กด หนึ่ง ครั้งเนี่ยก็คือเป็นการเล่นเพลงหยุดเพลงนะครับ กดรับสายนะครับ กด สอง ครั้งเนี่ยมันจะเป็นการแบบ เลื่อนเป็นเพลงต่อไป กด สาม ครั้งก็ย้อนกลับมาเป็นเพลงเดิมอะไรประมาณนี้นะครับไอ้สองปุ่มเนี่ยผมพอใช้ชินแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ย มันทำมาได้ค่อนข้างโอเคนะ มันสั่งงานไม่ยากนะ เรื่องของ เวลาใส่ฟังนะครับ ระหว่างโหมด noise cancellation กับโหมด transparency mode นะครับ ผมขอเปรียบเทียบกับ AirPods Pro แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมใช้ AirPods Pro มาก็ค่อนข้างนานแล้วทำให้รู้สึกว่าเออมันมีการเปรียบเทียบนะครับ คือในโหมดของ transparency mode เนี่ย มันมันทำงานได้มันทำงานได้ดีกว่า AirPods Pro นะครับ มันทำให้รู้สึกว่าเออมันรับเสียงข้างนอกเข้ามาเป็นธรรมชาติมากกว่า แล้วก็ มันรู้สึกว่ามันโปร่งกว่า มันรู้สึกว่ามันคุยกับคนอื่น ที่ทั้งทั้งที่เราใส่หูฟังอยู่ คุยได้สบายกว่า แล้วก็เราเปิดคุยโทรศัพท์ไปด้วย แล้วก็เปิดโหมดนี้ไปด้วย มันทำให้รู้สึกว่า เอ้ย มันคุยได้นานกว่า มันคุยได้รู้สึกว่า มันมีความรู้สึกว่ามันคุยได้สบายกว่าใช้ AirPods Pro นะครับ ส่วนเรื่องของ noise cancellation เนี่ย ตัวนี้ก็ทำได้ดีกว่า AirPods Pro นะ มันการตัดเสียงของมันเนี่ย มันตัด คือมันไม่ มัน มันด้วยความที่มันเป็นหูฟังแบบครอบหูอ่ะ มัน อึดอัดน้อยกว่า แล้วก็ ไม่ได้เป็น feeling ของการใส่ in-ear แล้วนะครับ มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง มันทำให้รู้สึกว่า เออ มัน มันทำแล้วมันไม่อึดอัด ไม่แบบ มันไม่เหมือน มันไม่เหมือนเป็น feeling ที่แบบ เหมือนเวลาช่วงที่เราขึ้นเครื่องบินแล้วหูแบบ หูวุบไป เขาเรียกหูดับหรือหูวุบวะ ประมาณนั้นอ่ะ ก็ในสองหมวดนี้นะครับ จากที่ผมใช้งานมารู้สึกว่า เออ มันใช้ได้ รู้สึกว่าดีกว่า AirPods Pro นะครับ ก็ ด้วยความที่หูฟังมันตัวใหญ่กว่าเนาะ แล้วมันก็แพงกว่า มันก็ต้องดีกว่า ถูกปะนะครับเรื่องของเสียงนะครับ เสียงเพลงเนี่ย เอ่อก็อย่างที่ผมแจ้งในคลิป Unbox ไปแล้วนะครับว่า เอ่อความใสของเสียงมา แล้วก็มิติเสียง เบสต่างๆเนี่ย คือถ้าเทียบกับตัว Sony ที่ผมเคยลองตอน Mark สาม เนี่ย คือตัวเบสของ Sony มันจะหนักกว่าตัวนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมรู้สึกว่า เออเบสมาชัด ไม่ได้มาหนักเกิน มันอยู่ในระดับที่แบบ ที่ฟังแล้วรู้สึกสบาย แล้วรู้สึกว่าเออมันกระหึ่มนะ การฟังเพลงเนี่ยผมผมยกให้ว่ารู้สึกว่าเออมันมันใช้งานแล้วมันรู้สึกโอเค มันใช้งานได้ง่ายฟังเพลงได้ค่อนข้างสบายแล้วใส่นานๆ ไม่รู้สึกปวดหูหรืออะไรอย่างนี้นะครับ เรื่องของการดูหนังเนี่ยผมต้องบอกเลยโอ้โห พอแบบเจอหนังที่มันมี Dolby Atmos นะครับ อย่างล่าสุดนะครับ ผมเมื่อคืนเพิ่งดู Tenet ไปนะครับ โอ้โห มันทั้งกระหึ่มมันทั้งแบบ แยกซ้ายขวาแบบ มันมา ยิ่งช่วงจังหวะที่หนังมันแบบ มันมี สลับเสียงพูดแบบเทาะตุ๊บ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 โอ้โห คืออย่างมันน่ะ ดูหนังนี้โคตรดี คือแบบ ไม่รู้ว่ะ คือโดยรวมเนี่ย ผมว่ามันดีว่ะ นี่เหมือนเหมือนการอวยเลย คือถ้าฟังฟังเพลงเนี่ยผมรู้สึกว่าเออมันก็ดีแล้วนะครับ แต่พอมาเจอหนังเนี่ยที่แบบซื้อใน iTunes Store ที่มันมี Dolby Atmos นะครับ มันแบบ โหเสียงมันแบบตุ๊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 บมันมันมันเหมือน มันเหมือนเราดูในโรงหนังดีๆ แบบเครื่องเสียงดีๆเลยอ่ะ เฮ้ยมันมันรู้สึกอย่างนั้นจริง ๆ แล้วการอรรถรสการดูหนังเนี่ยมันมันกว่าเดิมเยอะเลย อืม อันนี้คือแบบ จากที่ลองมานี่คือแบบดีจริง ๆ นะครับ เรื่องสุดท้ายที่จะพูดถึงนะครับ ก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เนี่ย ใช้ได้นานมากนะครับ ตั้งแต่ที่ผมใช้งานมาเนี่ย เพิ่งชาร์จแบตไปหนึ่งครั้งนะครับ ณ วันแรกที่ผมเปิดกล่องมาใช้งานเนี่ย แบตเตอรี่เริ่มจาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้มาถึงตอนตอนนี้ ผมเพิ่งชาร์จไปหนึ่งครั้ง ซึ่งผมใช้งานมาประมาณ สาม วันกว่าๆเกือบเกือบสี่วันนะครับ แบตเตอรี่จาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงลดเหลือ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ผมถึงจะเริ่มชาร์จแบตเตอรี่เข้าไปนะครับ จนถึงตอนนี้ยังไม่ได้ชาร์จใหม่เลย อืม โดยรวมเนี่ยผมถือว่าตัวหูฟังมันโอเคเลย การออกแบบหลายๆอย่างดีเลย แต่ว่า อีเจ้าตัวเคสเนี่ย แม่งห่วยไปหน่อย นะ อันนี้ผม พยายามพูดแบบไม่ไม่เป็นติ่งให้เยอะ ไม่เป็นทาสแบบเยอะๆนะ แต่โดยรวมจากที่ผมใช้งานมาผมถือว่า happy อันนี้ก็จะเป็นการใช้งานโดยส่วนตัวของผมเองนะครับ รู้สึกยังไงผมก็พูดตามนั้นตามตรงเลย นะครับ อืม ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับ อยากให้ไปลองฟังที่ Apple Store นะครับ อยากให้ไปลองฟังก่อนว่า เฮ้ย คุณจะชอบไหม character เสียงแบบนี้ อยากให้ลองเปิดหนังดูกันด้วยสักเรื่องนึงนะครับ เอาเรื่องที่มันมี Dolby Atmos ไปลองกัน แล้วชอบไม่ชอบตัดสินใจกันอีกทีหนึ่ง อย่าฟังผมข้างเดียว นะครับ ก็ คลิปนี้ผมก็มาเล่าให้ฟังเพียงเท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ